สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสฟีฟายนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูที่ชุดกันก่อนเลยนะครับ หมวกก็มีประมาณนี้นะ หมวกก็ไม่ได้มีเยอะอะไรนะครับ เนี่ย โอ้ยค้าง เลื่อนใหม่ได้ไหม นี่ครับ ดูที่แว่นนะครับ นะ มันไม่ค่อยมีเยอะนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดทุกคนอยากได้ขอแค่คนดู1,000 คนเท่านั้นนะครับ คนดูต้องดู1,000 คนนะ ผมถึงจะแจกนะ ถ้าคนดูไม่ถึง1,000ผมไม่แจกนะ นี่ทำไมมันยาวจังวะ ก็เกณฑ์ต่อเลยนะครับ ก็ไม่มีแบบเป็นชื่อไม่มีอะไรนะครับ ก็ต้องให้ทุกคนไปเติมเอาเองนะ มีแค่นี้นะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวละครกันเลย นี่มีตัวแจกฟรี แล้วก็โคโน่ถาวร เอล็อกถาวร ลอล่าถาวร โมโคถาวร ก้าถาวร แม็กซิมถาวร แคลรี่ถาวร โจตาถาวร ไอตัวนี้ไม่รู้เหมือนกัน A1234 ถาวร ฮายาเตะไม่ถาวร ฮายาโตะไม่ถาวร หงอคง ถาวร ถาวรหมดเลยนะ ตัวนี้ก็ถาวรนะ ไอตัวพวก เนี้ย ถาวรอยู่ แต่ตัวพวกข้างล่างมันไม่ถาวรเพราะเขาแจกใช่ไหม เดี๋ยวไปดูที่ คอลเลกชันกันเลย ดูท่าหัวใจ ท่าดอกไม้ ท่าพันคอ ท่าปัดฝุ่น ท่าหัวเราะ ท่าโรยเกลือ แล้วก็ท่าวิดพื้นมือหนึ่ง แล้วก็ท่า โปะแปะ แล้วก็ท่า พลังแห่งเงิน แล้วก็ท่า เข้าชาร์จ แล้วก็เบบี้ชัก งุบงับ ซอมบี้ ท่าอะไรไม่รู้นะ มันเป็นมีแต่ท่าแจกฟรีอยู่นะ แต่ก็มันมีท่าเติมนะ ท่านี้ผมเติมนะ ผมเติมซื้อเองเลยนะ ผมไม่ได้เอาจากฟรีนะ ท่าแดบนี่สุ่มได้ ท่านี้เขาแจกฟรี ท่านี้ก็แจกฟรีครับ กระเป๋านะ กระเป๋านี่ ไม่ได้มีเยอะอะไรนะครับ กองดวงใจ ยานพาหนะมีแค่นิดเดียวนะยานพาหนะไอบอร์ดก็ไม่ได้มีเยอะนะ เนี่ย ไอบอร์ดโอ้โห ร่มชูชีพนะครับ แล้วก็ภาพพื้นหลัง ไม่มีชุดเสื้อแรงโกซีซั่นแรกๆนะพวกรหัสนี้ไม่ได้สร้างมาเร็วนะ นี่นะ หน้าอย่างนี้นะ ตาก็มีแค่นี้สกายวินก็มีแค่อันแจกฟรีแต่ผมไม่ใส่นะทุกคนจะใส่ก็มาใส่กันเอานะ แล้วไปดูที่ skin ปืนกันเลย เนี่ยไม่มีอันนี้AK ลำมังกรถาวรนะ แล้วอันนี้ก็ถาวรสุ่มได้ฟรีนะครับ อันนี้ปลาฉลามถาวรนะ skin ปืนก็ไม่มีเยอะไม่ค่อยมีเยอะนะ นี่แล้วก็ M8 ถาวร M60 เช่านะทุกคน นี่อันนี้ถาวรหลาย skin อยู่นะ มีน้อยอยู่นะทุกคนอันนี้ UMP นะ อันนี้เช่านี่ ย้ำนะครับถ้าเกิดคนดูไม่ถึง1000ผมไม่แจกนะครับ นี่ MP40 นะ MP40 เนี่ย อันนี้มีแค่3กระบอกนะ แล้วก็ลูกซองไฟมันดีดมันยิงไม่โดนไงผมเลยใส่เป็นลูกซองนี้ไง อันนี้ก็มีอันเดียวแล้วสเปซ AW นี่นะ นี่นะครับ นี่ก็มีเท่านี้นะ คาตานะไม่มีนะครับผมไม่ได้เคยเติมซื้อนะ หมัดมีแค่หมัดเดียวนะครับ หมัดม่วงนะ ระเบิดมี11ลูกนะ ทุกคนอยากใส่อะไรก็ไปใส่เอานะถ้าเกิดอยากได้ ขอคนดู 1,000 คนนะย้ำนะ แล้วคนที่ดู 1,000 คนอ่ะไปดูคลิปอื่นๆอันก่อนๆอันเก่าด้วยนะ แค่กดแค่ดูก็ได้ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะครับ เนี่ยถ้าก็เท่านี้นะแล้ว ก็ขอ
อะไร ถ่ายคลิปอยู่ เรียกอะไร อยู่ว่าจะ
จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ
ถ่ายคลิปอยู่ไหน อยู่ไหนอะ ที่ตากอะ เดี๋ยว จำไปละ ซด กูตะแม่ง อะไรอ่ะ แค่นี้เหรอ อะไรอ่ะ จ่ายคลิปแจกแล้วปีไปโอ้ย ใครโอ้ยแจกให้ใคร บอกว่า คนดูต้องถึงพันเนี่ยจะแจกไอ้เขียวเอง โคตรเกลียดเลยเนี่ย อ้าวผม ขอปิดคลิปนะครับทุกคน ขอโทษที่นานๆนะ เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้รีวิวนะ โอ้โหแคนก็แคนเวล4นะทุกคนแต่เป็นสมาชิกนะ เนี่ยได้บัตรสร้างห้องนะบัตรสร้างห้องผมก็ไม่มีนะ เนี่ยดูดิ ผมย้ำนะครับคนดูต้องถึง1000คนแล้วคนที่ดู1000คนน่ะถ้าเกิดถึงจริงๆอ่ะไปดูคลิปเก่าๆในช่องผมด้วยนะถ้าไม่ดูผมไม่แจกนะครับ บ๊ายบายแค่นี้แหละครับ